สาธุเจ้าค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตอนนี้ก็เป็น บรรยากาศที่ ตลาดอำเภอสาสขันนะคะคณะแม่ชีก็จะได้บิณฑบาตนะสามีพระ หนึ่งรูปสามเณรหนึ่งรูปแล้วก็แม่ชีนะคะ สิบเอ็ดท่านนะคะที่ จะมาบิณฑบาตในเช้านี้เนาะเนื่องจากแอดมินของเราเนาะได้มาบวชเป็นพระแล้วนะคะ <laughs> โชเฟอร์แอดมินมาบวชเป็นพระนะก็จะมี โยมพี่ธนโชตินะ โยมพี่ธนโชติจะมา เป็นรับช่วงชั่วคราวนะคะมาช่วยงานมาขับรถให้นะเดี๋ยวจะถือกล้องให้อาจจะไม่ได้พูดเนาะวันนี้ครูบานิกรธีรปัญโยนะคะได้เดินทางไปที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการเนาะที่เมืองอยู่ที่เมืองโบราณสมุทรปราการนะที่โน่นก็จะมีการตักบาตร บิณฑบาตตอนเช้านะคะก็ท่านใดญาติโยมที่อยากจะพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมหรือ ครูบานิกรธีรปัญโยนะคะก็สามารถเดินทางไปที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการได้นะคะอยู่จนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ
พวกท่านยังโชคดีนะ ที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เต็มประเทศอยู่ตอนนี้เต็มออนไลน์อยู่ นะ เข้าใจนะ หรือท่านจะไป ขอฟังธรรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนก็ได้แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีเลยเราเอาโทรศัพท์ นะเอาธรรมะอยู่ในโทรศัพท์เลย ทำไมเราถึงเข้าใจในหลักการปฏิบัติ เพราะเราหยิบคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกคำในแนวในแนวทางที่จะพ้นทุกข์มาปฏิบัติไม่ใช่เอามาประดับสมอง เราบอกให้เลยนะ ถ้าใครอยากบรรลุธรรมเร็วๆหรือเข้าใจในสัจธรรมจริงๆเนี่ย ธรรมะในอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดหยิบมาปฏิบัติ นะอย่าเอามาประดับสมองเฉยๆไม่เกิดปัญญา ไม่เห็นเหตุของทุกข์หรอกยังไงก็ต้องไปสร้างเหตุให้ทุกข์เหมือนเดิม ไม่เห็นหรอกว่า นะ ทุกข์ในวัฏฏะสงสารเนี่ยเป็นทุกข์ที่น่ากลัวที่ทุกข์บนโลกใบนี้เผชิญอยู่ตอนนี้ ทุกข์ที่ท่านได้เกิดมาอีกแล้วมีความเสี่ยง นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับมาเป็นมนุษย์นี่ได้ยากมาก ที่จะไปเป็นเทวดาก็ได้ยากมาก แต่ส่วนมากจะลงสู่ความเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย นะแล้วทำไมเนี่ยเรามีช่องทางที่จะไม่ได้ไปเป็นทุกตัวสัตว์เลยมีอยู่ตอนเนี้ย ที่พวกท่านโหยหาอยู่ตอนเนี้ย ที่อยากออกจาก กรงนกอ่ะ พวกเราทุกวันทุกพวกเราทุกเนี่ยเหมือนติดอยู่ในกรงนก นะสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาหมุนอยู่เนี่ย นี่คือกรงนก นะ กรงนก หาที่ออกอยู่นะ นะ เข้าใจไหม มีเป็นกงอยู่แต่ไอ้ตัวรู้อยู่กลางๆเนี่ย มันมีจิตที่โหยหาความสุขอยู่ นะมันมีใจที่โหยหาความเป็นอิสระอยู่แต่มันหาทางออกไม่เห็น นะ เข้าใจไหมเพราะไม่มีใครมาบอก มันก็จะไปยืดเอาวนเอาอยู่นี่แหละสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาวนอยู่เนี่ย แต่สิ่งที่เกิดได้ยากคือมนุษย์ และก็เทวดา อ่า แล้วก็พรหม แต่นอกนั้นนี่เร็วมากสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยนี่เร็วมากเป็นภพที่เยอะมากที่เร็วมาก พอเข้าใจนะ อืม มีคำถามอะไรอีกไหม
ลูกสาวสังกะลีศรีบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนอาจารย์มาวันเกิดหลวงตาแล้วหนูขอไปเที่ยวพุทธอุทยานโมกขธรรมสักวันสองวันได้ไหมคะ หนูอยากไปพุทธอุทยานโมกขธรรม
ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ไม่ใช่หรือก็เห็นอยู่ตอนเนี้ย ก็ถ่ายภาพให้ดูอยู่ทุกวันอยู่ นะทำอะไรก็ได้เห็นอยู่ก็ไม่แตกต่างกันท่าน นะ ไม่แตกต่างกันเลยนะก็เหมือนกันนั่นแหละ นะ มีคำถามอะไรอีกไหม
แล้วก็บอกถามต่ออีกนะคะว่าอาจารย์อธิบายอานาปานสติสิบหกขั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยสิบหกขั้นตอนเหรอ ใครจะไปจำได้ขนาดนั้นก็ไปอ่านเอาสิมันจะ มีเยอะอยู่ พระอาจารย์สมภพท่านก็พูดไว้อยู่ นะเข้าใจไหมล่ะ ใช่ ในโทรศัพท์ก็มีเยอะแยะมากมายเลย นะในพระไตรปิฎกก็มี อานาปานสติสิบหกขั้นตอนอย่างเงี้ย นะ เราจำไม่ได้หรอกมันมีหมวดหมู่ของมันอยู่ นะ
คำถามต่อไปนะคะ คุณ เอ่อ ช่องฟ้านะคะ บอกว่ากราบนมัสการครับผมดูลมแล้วเวลานอนหลับจะชอบนอนฝันทุกคืนเลย บางที ก็ฝัน ฝันก็เกิดเป็นเรื่องจริงตามฝันครับ แบบนี้เป็นเพราะจิตผมฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
ถ้าฝันแล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือฝันแล้ว มัน ฝันแล้วมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ อันนั้นเขาเรียกว่ามันก็เป็นได้หลายอย่างหนึ่งมันก็มีเทพสังหรณ์อยู่ เทพสังหรณ์ก็คือการ มันเป็นการ ที่มันสามารถรู้ล่วงหน้าได้ นะมีอยู่มีอยู่มีอยู่นะ ถ้ามันเป็นจริงเราก็เป็นจริงแต่เราไม่ได้สนใจ นะเพราะว่ามันเป็นเครื่องหลอกให้เราติดกับดัก อย่าว่าอย่างไรเลยนะหวยเนี่ยเราจะเอากี่ตัว สมัยเราเคี่ยวปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยโอ้ยเอาจะกี่ตัวรัฐบาลไทยรัฐบาลอะไรก็เอาจะกี่ตัวล่ะ เหมือนจับวางอ่ะ เข้าใจไหมล่ะนักปฏิบัติท่านมาฝึกในอานาปานสติก็จริงนะ ไม่ใช่ว่าท่านจะผ่านง่ายเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ถูกหลอกด้วยหูทิพตาทิพเดี๋ยวก็ถูกหลอกด้วยอภิญญานั่นอภิญญานี่อยู่เนี่ย ไม่เห็นสักทีหรอกเนี่ยไอ้ตัวกูเนี่ย นะ เข้าใจไหมล่ะไม่เห็นอนิจจังในตัวกูเนี่ยไม่เห็นหรอก เข้าใจไหม มีแต่ถูกหลอกทั้งนั้นท่านระวังดีๆนักปฏิบัติอานาปานสติอภิญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก นะเห็นเฉยๆอย่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นจะมีก็มีไม่มีก็ไม่มี จะหูทิพตาทิพจะลอยได้จะอะไรได้ก็ช่างเขา นะเข้าใจไหมล่ะจะเดินทะลุภูเขาได้ร่างกายนี้ก็ตุยเหมือนเดิม นะ เข้าใจไหมล่ะจะลอยขึ้นบนฟ้าได้ร่างกายนี้ก็ตุยเหมือนเดิม จริงไหมสิ่งเหล่านี้มันจริงไหมท่านว่า นะจะขยายจากตัวเดียวเป็นพันตัวในร่างกายนี้ก็ตุยเหมือนเดิม นี่คือความจริง แล้วมันจะไปใส่ใจเรื่องเหล่านั้นทำไมอย่าไปสนใจเลย นะมีก็มีไม่มีก็แล้วไป นะนี่มันต้องเข้าใจในหลักธรรมพระพุทธเจ้าแล้วที่ท่านตรัสไว้นะ ในสภาวะนิพพานไม่มีขันธ์ห้าในนิพพานเนี่ยเป้าหมายเนี่ย เราจะบอกให้เลย นะ ถ้ามันไม่ประกาศตนที่จะเดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์เนี่ยมันไม่หาหนทางพ้นทุกข์หรอก ถ้าพวกท่านไม่อยากไปกรุงเทพอ่ะ มันไม่มีใครที่จะขึ้นรถขับไปกรุงเทพหรือไปนั่งรถตู้ไปกรุงเทพหรอก แต่ว่าในเส้นทางอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเนี่ยเส้นทางเนี้ยที่จะเข้าถึงสภาวะความเป็นนิพพานเนี่ย มันเป็นการวางไม่ต้องห่วงหรอกมันวางแน่นอน นะ มันไม่เป็นหรอก แต่ว่ามันไปปักหลักเพื่อจะเดินเข้าไปถึงจุดนี้
อนุโมทนาสาธุ วันนี้ก็เดินบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าวทำ ทำบุญน้ำได้บ่อนุโมทนาสาธุ เออแม่เขียวได้ยังโอ้สาธุ อันนี้ก็บิณฑบาตเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับอุทยานนะคะอนุโมทนาสาธุกับพ่อพ่อแม่แม่เนาะที่มาใส่บาตรบำรุงเลี้ยงคณะสงฆ์สามเณรแม่ชีที่พุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติในวันนี้เนาะ อันนี้ก็จะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ อนุโมทนาน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะองค์หลวงตาสินทรัพย์ตรณธรรมโมเมตตาให้รถโดยสารนะคะมา ให้คณะสามเณรแม่ชีได้ ใช้ในการเดินทางไปบิณฑบาตนะคะอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะขออนุญาตลงไลน์เด้อสาธุ